เคยไหมเวลาไม่มีเงินเราจะเครียดมาก แต่ถ้าเรามีเงินเราจะฟินมาก เหมือนกับสินเชื่อในวันนี้ที่เราจะนำมารีวิว รับรองว่าฟินแน่ๆ เพราะสินเชื่อตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเงินด่วนเงินฉุกเฉิน เพื่อให้เรามีสภาพคล่องในการเงินจะได้ไม่ไปยืมใครให้ลำบากใจ แต่การกู้เงินทุกครั้งต้องเช็คให้ดี เดี๋ยวจะเจอมิจฉาชีพควรตรวจสอบเว็บไซต์ให้ดีๆ วิธีตรวจสอบก็ไม่ยากให้ค้นหาใน Google และพิมพ์คำว่าเช็คแอปเงินกู้ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อรีวิวสินเชื่อต่างๆ และสาระดีๆทั้งเรื่องการเงิน ไม่แนะนำให้กู้มาเยอะ กู้เท่าจำเป็นและชำระคืนไหว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจ
สวัสดีครับ พบกับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel นะครับ พบกับสาระดีๆ ทั้งเรื่องการเงิน และก็รีวิวสินเชื่อต่างๆครับ วันนี้มีสินเชื่ออยู่หนึ่งตัวที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ จะเป็นสินเชื่ออะไรเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel ด้วยนะครับ
สินเชื่อที่กู้แล้วฟินก็คือสินเชื่อกรุงศรีไอฟิน ยื่นกู้ผ่านแอปยิ่งฟิน รับเงินสดพร้อมใช้ง่ายๆ กู้ง่ายไม่กี่ขั้นตอน โหลดแอปรับฟิน สินเชื่อกรุงศรีไอฟิน สินเชื่อในรูปแบบดิจิตอลยื่นกู้ด้วยตนเองผ่านแอป เค เอ็ม เอ หนึ่ง สะดวกสบายรวดเร็ว สอง ปลอดภัยทุกขั้นตอนตั้งแต่การขอสินเชื่อจนถึงการรับเงิน สาม อัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าปกติ สามเปอร์เซ็นต์ สี่ สร้างประสบการณ์เหนือระดับด้วยแนวคิด ห้า โปรโมชั่นรับของสมนาคุณอีกเพียบ วิธีการกู้ด่วนออนไลน์กรุงศรีไอฟินลูกค้าใหม่นะครับหนึ่งนะครับล็อกอินเข้าสู่ระบบ เค เอ็ม เอ นะครับกดเมนูสมัครสินเชื่อบัตรเครดิตเลือกสมัครสินเชื่อส่วนบุคคล กดสมัครสินเชื่อกรุงศรีไอฟิน สอง ระบบ เค เอ็ม เอ จะแสดงข้อมูลส่วนบุคคลของท่านตรวจสอบและยืนยันความถูกต้อง สาม ถ่ายภาพเอกสารประกอบการสมัครผ่านทางแอป เค เอ็ม เอ บัตรประจำตัวประชาชน สลิปเงินเดือนฉบับล่าสุด บัญชีเงินฝากธนาคารหน้าแรกที่จะใช้รับเงินสินเชื่อ สี่ กรอกรายละเอียดข้อมูลส่วนตัวและรายละเอียดสินเชื่อที่ต้องการให้ครบถ้วนตามแบบฟอร์มในระบบ ห้า กดยอมรับเงื่อนไขการสมัครใส่รหัส โอ ที พี ที่ได้รับจาก เอส เอ็ม เอส เพื่อเป็นการยืนยันระบบยืนยันการสมัครสำเร็จ หก ขั้นตอนสุดท้ายหลังนำส่งใบสมัครสำเร็จจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับเมื่อท่านได้รับการอนุมัติสินเชื่อและส่งใบสมัครให้ท่านลงนาม สามารถติดต่อสถานะการสมัครสินเชื่อได้ง่ายๆผ่านแอป เค เอ็ม เอ มาดูคุณสมบัติของผู้สมัครมีดังต่อไปนี้นะครับ อายุระหว่าง ยี่สิบ ปีถึง ห้าสิบเก้า ปี รายได้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของธนาคารซึ่งแตกต่างกันตามอาชีพนะครับ พนักงานประจำมีรายได้ประจำต่อเดือนตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะครับ ส่วนทางด้านเอกสารที่ต้องเตรียมมีดังต่อไปนี้นะครับ รูปถ่ายบัตรประชาชนนะครับ รูปถ่ายสลิปเงินเดือนฉบับล่าสุด หรือหนังสือรับรองการทำงานที่ระบุเงินเดือนตำแหน่งและอายุ กรณียื่นรายได้อื่นๆเพิ่มเติมต้องมีสลิปย้อนหลัง สองถึงหก เดือนนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับสินเชื่อที่นำมารีวิวในวันนี้นะครับหวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับขอให้เพื่อนๆผ่านการอนุมัติกันทุกคนนะครับไม่แนะนำให้กู้มาเยอะนะครับเพราะว่าจะเป็นหนี้ภาระเพิ่มขึ้นได้นะครับก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องตั้มหนึ่งสี่ Money Channel ด้วยครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ